รวมรถมือสอง jk นำเสนอรถเก๋งทรงสวยๆนะคะ ให้ท่านได้จับจองกัน มาพร้อมชุดแต่งรอบคันเลยทีเดียวนะคะ ติดฟิล์มแล้วค่ะ หล่อๆแบบนี้นะคะ ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ Honda Brio หนึ่งจุดสอง ปี สองพันสิบสาม นะคะ เป็นรถตัวประหยัดด้วยนะคะ พร้อมมีจอ แอนดรอยด์ เก้า นิ้วค่ะ มีกล้องถอยหลัง ล้อแม็กขอบ สิบสี่ ยางใหม่ทั้ง สี่ เส้น มีประกันอุบัติเหตุประเภท สองบวก เกียร์ออโต้ แอร์เย็น รถเดิมบางทุกจุดเลยนะคะ สภาพสวยดูดีค่ะ ทรงก็สวยภายในสะอาด เบาะสะอาด สภาพดีไม่มีรอยฉีกขาด เครื่องเกียร์ปกติวิ่งทางไกลได้ เรือนไมล์ขึ้นครบนะคะ เลขไมล์ หนึ่งแสนกว่าโลค่ะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เรียบร้อยแล้วนะคะ เล่มทะเบียนชุดโอนมีให้ครบเลยนะคะทุกท่าน รถก็สภาพพร้อมใช้พร้อมขับกันด้วยนะคะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท สามารถดูตัวจริงกันได้ที่ตัวเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ สนใจโทรคุยติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ ต้องเน้นโทรนะคะ เพราะว่าแอดมินไม่ใช่ผู้ขายค่ะ เพียงนำเสนอให้ท่านได้รับชมเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ